Safety Kids ตอนนั่งรถอย่างปลอดภัย
โอ้ยเร็วๆสิ ไปทะเลกันแหม
อ๋อ จ้าจ้าจ้า
โอ้
ถูกใจเดี๋ยววันนี้พ่อจะพาไปเที่ยวทะเลค่ะ
ไปทะเล
เย้
ไปขึ้นรถกันเร
แม่คะหนูขอนั่งข้างหน้า
็ว
แล้วไปทะเล
นะคะ
โอ้ยไม่ได้จ้ะลูกนี่ที่นั่งข้างหน้าเนี้ยไว้สำหรับคนโตผู้ใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าจะนั่งเนี่ยต้องอายุ13
กัน
ปีขึ้นไปนะลูกถึงจะนั่งได้นะคะ
นี่ถูกใจนี่เลยข้างหลังเลยคาซิสเลย
ไปค่ะไปที่นั่งของหนูเลยลูกคาร์ซีทค่ะไปเข้าไปค่ะ มา อ่ะดีมากเลยค่ะนี่นั่งที่คาร์ซีทแล้วเนี่ยก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะรู้ไหมคาร์ซีทเนี่ยหนูจะต้องนั่งจนถึงอายุ12 ปีเลยนะลูก เดี๋ยวคุณแม่ คาดเข็มขัดนิรภัยให้ค่ะนี่ อึ๊บ เพื่อความปลอดภัยของหนูเองนะคะ
ค่ะ
เพียงเท่านี้ก็พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ
ไป พร้อมแล้วจ้าเราจะไปเที่ยวทะเลกัน
ค่ะ
พร้อมออกเดินทางแล้ว
ไปเล
บาย
ย
อ้าวเดี๋ยวก่อนเราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนค่ะคุณพ่อต้องคาดด้วยคุณแม่นั่งหลังคุณแม่ก็ต้องคาดด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะโอ้ยแน่นอนไม่ลืม คาด
เพื่อความปลอดภัยนะไปพร้อมแล้วค่ะออกเดินทางกันเล
ไป
ย
พ่อคะหนูขอเพลงไก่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 
ใกล้ๆใกล้ๆเหรอเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะใกล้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 อ่ะ
ไม่เอาดีกว่าค่ะเอาเป็นเพลงเมาคีล่าสัตว์อากี
ขี่ล่าสัตว์เอ้า
ถูกใจ
ชาเชคาน
เอ๊พ่อขับรถต้องมีสมาธิสิคะนี่ถูกใจพ่อต้องขับรถต้องใช้สมาธิในการขับรถชวนคุยนู่นนี่อยู่นั่นแหละ
โอ้ อะไรเนี่ย
เอาเพลงไก่ทอดค่ะเอาเพลงไก่ทอด
ไอ้เครื่องมันกระตุกกระตุกนะเนี่ย
อะไรเนี่ยอ้าวแล้วเครื่องรถอะไรเป็นอะไรเนี่ย
เอา อะไรเอ๊ะ
พ่อ
เอา
เอาเป็น
เอาเพลง
อะไรเนี่ย
อะไร
อะไรอีกดีนะ
พ่อเป็นอะไรนี่จอดข้างทางก่อนเลยจอดเลยจอดข้างทาง
เออ โอ้ รถเป็นอะไรเนี่ยโอ้
เอาพ่อลงไปดูซิเป็นอะไร
ย
พ่อลงไปดูพ่อหนูขอไปด้วยไปด้วย
โอ้ยไม่ได้เลยค่ะถูกใจนั่งอยู่เฉยๆเลยลูกต้องรอให้รถจอดสนิทซะก่อนแล้วถึงจะลงจากรถได้เข้าใจไหมคะมันอันตรายมากๆเลยค่ะเข้าใจไหมลูก
เป็นอะไรเนี่ยรถเนี่ย เอาเปิดไม่ออกอีก
โอเค คาดเข็มขัดให้เรียบร้อยค่ะอ้าวไป
ไป
ไปเลยค่ะ
ออกเดินทางค่ะ อุ้ยถูกใจ จะเอาแขนออกไปข้างนอกหรือจะเอาอวัยวะต่างๆออกไปนอกหน้าต่างรถแบบนี้ไม่ได้นะคะลูกมันอันตราย
พ่อแม่
นั่งดีๆนะคะ
ค่ะ ว่าแต่จะถึงทะเลแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้จะถึงอู่แล้วลูกตอนนี้เราไม่ได้ไปทะเลแล้วค่ะ เราอยู่บนรถสไลด์เราไม่ได้ไปทะเลแล้ว
ทำไมเนี่ยทำไมไม่ได้ไปทะเล
โธ่ อดไปทะเลเลย
ดูบะดูบะดูบะ ดูบะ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 